สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูสถานการณ์น้ำในลำห้วยแฮดนะครับ ลำห้วยแฮดก็อยู่ใกล้ๆกับห้างโลตัสศรีสะเกษนะครับนี่เป็นถนนสองสองหก ขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ ลำห้วยแฮดก็จะอยู่แถวๆนี่แหละครับแถวๆห้างโลตัสแมคโครนะครับ ไหลผ่านเมืองศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราไปดูระดับน้ำกันนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็อยู่ในธงเหลืองนะครับก็คือระดับน้ำอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังนะครับธงเหลืองเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับระดับน้ำก็ถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะครับปกติ บริเวณตรงนี้จะไม่มีน้ำนะครับด้านข้างๆตรงนี้จะมีเฉพาะในลำห้วยแฮดก็คือตรงนี้นะครับ มาวันนี้นะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับน้ำขึ้นมาด้านข้างแล้วนะครับก็แสดงว่าน้ำเอ่อล้นท่วมตลิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าท่วมขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับ นี่คือสถานการณ์น้ำลำห้วยแฮดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ